จ้า ใบกุยช่ายเนาะค่ะเนาะ ใส่พาเบิ่งใบกุยช่าย ใบกุยช่ายยายใสสิมีอยู่สี่กระถาง นี่จ้ะ สี่กระถาง นี่ค่ะ ใบกุยช่าย เอาไว้ใส่ผัดไทย หรือว่าเอาไว้ใส่ซุปหน่อไม้ส้มเนาะ คนอีสานมักใส่ซุปหน่อไม้ส้ม หรือว่าเขาเอิ้นผักแป้นเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นผักแป้น นี่จ้ะ ผักแป้นหรือใบกุยช่ายจ้า แต่เฮาสิเอาไปเฮ็ดใส่หยังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ดอกของเขา ดอกของเขาเนาะค่ะเนาะ ดอกโรยรานิดๆ นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ซุปหน่อไม้ส้มละ น่าจะสิจัดเฮ็ดหน่อไม้ส้มอยู่เนาะจ้ะเนาะ ซุปหน่อไม้ส้มใส่ผักแป้นอยู่ดอก <laughs> พามาเบิ่งได้ผักแป้นหรือว่าใบกุยช่ายเด้อค่ะเด้อ มีดอกสวยงาม จ้า ขอบคุณหลายๆ นะจ้า ที่ติดตามยายใส ชาแนล จ้า